ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สกาวาทีถามว่า ความสงสัยของพระอรหันต์มีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกวาทีถามว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวความสิ้นอาสวะ สำหรับผู้ที่รู้อยู่เห็นอยู่ ไม่กล่าวสำหรับผู้ที่ไม่รู้อยู่ ไม่เห็นอยู่ ก็ความสิ้นอาสวะมีได้สำหรับบุคคลผู้รู้อยู่อย่างไร เห็นอยู่อย่างไร ความสิ้นอาสวะมีได้สำหรับบุคคล ผู้รู้อยู่เห็นอยู่ว่า นี้ทุกข์ละถึง นี้ทางให้ถึงธรรมเป็นที่ดับแห่งทุกข์ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ความสิ้นอาสวะมีได้สำหรับบุคคล รู้อยู่อย่างนี้ เห็นอยู่อย่างนี้แล ดังนี้ เป็นสูตรที่มีอยู่จริงมิใช่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้น ก็ไม่พึงกล่าวว่า ความสงสัยของพระอรหันต์มีอยู่ ห้าร้อยสี่สิบสอง สกวาทีถามว่า ความสงสัยของพระอรหันต์มีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกวาทีถามว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย บุคคลเมื่อไม่รู้ด้วยปัญญาอันยิ่ง ไม่กำหนดรู้ ไม่สำรอก ไม่ละซึ่งสิ่งทั้งปวง ย่อมเป็นผู้ไม่ควรเพื่อความสิ้นทุกข์ ต่อเมื่อรู้ด้วยปัญญาอันยิ่ง กำหนดรู้ สำรอก ละซึ่งสิ่งทั้งปวง จึงเป็นผู้ควรเพื่อความสิ้นทุกข์ ดังนี้ เป็นสูตรที่มีอยู่จริงมิใช่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นก็ไม่พึงกล่าวว่า ความสงสัยของพระอรหันต์มีอยู่ ห้าร้อยสี่สิบสาม สกาวาทีถามว่า ความสงสัยของพระอรหันต์มีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ว่า พร้อมกับการบรรลุโสดาปัตติมรรคของท่าน ละถึง และเป็นผู้ไม่ควรทำความผิดสถานหนัก หกประการดังนี้ เป็นสูตรที่มีอยู่จริงมิใช่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกวาทีกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นก็ไม่พึงกล่าวว่าความสงสัยของพระอรหันต์มีอยู่